การให้ทำเป็นงานจอดนาทานทั้งหมดนั่นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปรารภกันท้งเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูก พราว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้งยีสิปีบ้างสิปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมากมาขอร้องขอให้มีลูกอันนี้อ่ามาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆ ถ้า่มาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูกก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เ็มีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกเราไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวัง ว่าท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกก็โปรดทราบว่าตมานั้นเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูกแม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกเขาทํากันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุม,มารเนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงประทับอยู่ในเภสกลาวันแม่ชื่อเพราะเภสก,ากลาไอ้กลาในมันอะไรขเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันนี่แปลว่าป่าหมายความนี่อยู่ในป่าทรงปร,รบโพธิราชกุมารให้เป็นเหตุสมบั็ิพระบรมโลกเชษ่จึงได้ทรงตัดเรื่องนี้ในะความตอนต้นมีอยู่ว่า ท่านโพธิราชชุกมารความจริงคนนี้ทราบไปด้วยนานปัรดาญายโยมพุทธบิษัท <c oughs> และแต่เพื่อนพิสุทธิ์ทนมเนนที่กำลังรับฟังเพราะว่าโพธิราชชุกมานนี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและใิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาในชาตินี้ท่านเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างปราสาทยอยู่เองให้มันสวยสุดงามตามความพอใจจึงได้หาช่างมาออกแบบปราสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมันว่าปราสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่บพื้นดิน ไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจัรยร์ท่านโพธิราชจุกมายก็มีความรู้สึกอยากจะทราบว่าถ้าปราสาทหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มากก็ <c oughs> <c oughs> ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างปราสาทแบบนี้มากี่หลังแล้วเฉะนั้นจึงไปเรียกในช่างมา แล้วก็ถามว่าช่างประสาทประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอในช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้เป็นเป็นหลังแรกตน้นโพธิราชจุกมานก็ชมเป็นการให้กําลังใจ แล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าตาประสาทหลังนี้แล้วเสร็จมาเลยก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็วแต่อยากจะฆ่าในช่างโดยมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลัง ฉันั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นบ้าประสาทหรือบ้านของเรานี่เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัวก็คิดฆ่าเขาจึไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดี ประการที่สองนึว่าตัดมือตัดเท้าของเธอซะก็ดีเธอทําทไม่ได้ประการที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีรวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทํางานไม่ได้แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านโพธิราชกุามารนี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใครชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุามารองนั้น <c oughs> ราชกุามารอง์นั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวซามขนาดนี้ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำประรสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังช่างก็กราบทูนให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะท่านพระจุามานองนั้นก็บอกว่าทีหลังจำไว้นะ ถ้าโพธิราชกุม,มารมาถามว่าปราสาทหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายีะบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุม,มา,ารปรากกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับหลังจากนั้นมาเมื่อโพธิธิราชกุม,มารมาถาม ก็กลาบเรียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่หน่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสําคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศรรั์มากขาจะเห็นรอยเด่นนาอากาศได้เป็นของธรรมดาธรรมดาแต่สิ่งมหัศรจั์เป็นนิมิตอัศจรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นใหญ่ไปยังไงข้าพทธเจ้ายังยังไม่กลาบทูลก่อน ในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะส่งทราบเองว่าเป็นของมหัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากและก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามให้ด้วยพระเจ้าค่ะ <c oughs> เป็นอันว่าพระพุทธท่านโพธิราชก็หลงกล สั่งให้คนใช้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ที่มไม่มีแก่นมีความเบาสูง<ม>เอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลในราบว่าประสาทหลังนี้เสร็จขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระโอเองก็เช่นเดียวกัน จงอย่ามาในที่นี้เพราะว่า,าข้าพระเจ้าจะต้องทําในห้องเงียบเงียบเพราะเป็นสิ่งมาสาจาั์ละเอียดละออนมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจรลางเลนผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมาสจ,าจั์จริงๆเจ่าทรงคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพระเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร ท่านโพิราชจุุมารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นในช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับทำนกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนต์ก็หมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมาบรรจุคนนั่งได้ประมาณทักงสิบคนพร้อมทัพสัมภระพอควรเมื่อทําเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญา ว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วยเอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครใ่การขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไร ม่นนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกับพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรั์สมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนขึ้นขี่นกพยนขับออกทางหน้าต่างบินไปไป่ปายมผ่านในที่สุดนายช่างคนนั้นก็เป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อย คนที่มีปัญญามากก็ม่กจะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็นว่าเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปโพธิราชกุมานก็ฆ่าเขาไม่ได้มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชกุมารดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้ แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูลจึงให้คนเบรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทากป่ามาหาวันนั้นแล้วก็สั่งให้คนปูพระขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับ มาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปจ็ดบ้านองแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูพระขาวนึกในใจว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายข้อยองค์สมเด็จพระจอมไตร,รุรมศาสนดาเดินบนพระขาวกับพระสงค์ถ้าเราจะไม่ได้ลูก ขอพระพุทธเจ้ากับพระสง์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไปท่านโพธิราชกุมารก็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพระขาวสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานท์ พระอน,น,นุนเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีรพระภ้าเจ้ามองหน้าก็เข้าใจยิ่งได้ตรัสก,กับพระเจ้าโพธิราชทุกมุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออกสมเด็จรมมรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราชทุกมุมารก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออก แล้ก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัพุิธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงนมัตเการแล้วน้วเท่าไหอังคายคืออาหารแก่องค์สมเด็จพระบาททิพแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชกุมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัพุิธเจ้า กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงกระวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมานดาก็แต่ว,า,า,วายบังคมไหวพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยเหมือนกันเวลาที่ท่านไหวพระพุทธเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชจุกมาลอาจจะรึกชาติได้สักหนึ่งชาติ จิงกราบทูลองค์สมเด็จพระบระมโลกก็นาประครั้งที่หนึ่งไหวพระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่2เมื่อคราวเป็นรุ่นหลุมก็ถวายธรรมสธก,การอีกครั้งหนึ่งและก็ถวายธรรมิก,การเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใด องค์สมเด็จไปจอมไตรจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวที่ข้าพระเจ้าปูรับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตสถามว่าโพธิราชกุม,มารตถาคตอยากจะทราบว,ว่าก่อนที่พระองค์จะปูพระขาวให้คนให้อัตถาคตเดินขณะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร <c oughs> ให้โพธิราชจุกมายก็ตัดตามความเป็นจริงว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกเสืบแต่กูลจึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอให้สมเด็จพระจิน์สีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาว ถ้าหักว่าจะไม่ได้ลกูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาวพระผู้มีพระคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎิการัสว่าราชกุมารเพราะเหตุนั้นแตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาวท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธติกาตรัสว่าพระราชกุมาร การที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทําลายความดีของสัตว์ในสมัยก่อนเขาย่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรสงงตรัสนแต่ก็ทรงตัดว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติปวาชาติไหน มีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปค้าสั้ำเผาและลงซ้ำเผาไปในมหาสมุทร <c oughs> ท่านก็บอกว่าไม่ค้าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยๆยนี่ต้องไมจ่จะค้าแล้วอาจจะไปเที่ยวส้ำเผากัน <c oughs> เวลานั้นปรากฏมีลมโหด o d u o n ในคำว่าลมโหด o d u o เน,นี่มันเป็นลมที่มีความแรงมาก เกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือตต้กำลังลมไม่ไหว้ึ้้นแรงจัดเลอกล็ล่มชำเผาก็แตกคนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม,ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัย แล้วสามีพญญยาสองคนสามีคนหนึ่งพญญยาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผน่นต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยบนเกาะ ตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีตส์ก,ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารเจนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้นหม้อหายมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีนี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบากนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึง ไอ้นกก็เลยไม่ค่อยอยากกลัวคนคนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทําเฉยๆเพราะไม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพญามมจุราชเธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมด ต่อมาเมาาื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวไม่ไไรู้จะทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมดมันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัย วัยต้นคือไข่วัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกแต่แม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูกในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ในวัยชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูก แม่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเจาพนธบริษัทเวลานี้โภชนาการและโภชนากอนอะไรก็เขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็อะไรกันให้โภชนะโภชนังเนี่ยมันขี้เกียจหนึ่งมันก็แปลว่าวกินที่เป็นภาษาแขกภาษาแขกแต่มาไม่ก็จะยอยากพูดเรียนเหมือนกัน เพราะาเป็นคนไทยเราพูดกันภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กรรมการการกินไม่จะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักชนนั้นดีไข่ดีล่อก,กัญจีพาทะตอนนี้แนะนําไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้ เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนมเป็นสาวคงไม่มีลกูกเพราะพธิราชโุมาลพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลกูกเมื่อยังเป็นหนมเป็นสาวพระธมวัยแต่ว่าเธอกินไข่แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคน ถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชานี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญาโยงพุทธบริษัทหลายที่หาลูกไม่พบทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไม่ได้โปรดทราบ ว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยแกลงคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่จ้งตั้งใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่เพราะดิกลงไข่ดะ ถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่ไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากปุตตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงตัดห่องลูกหูกคอ ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎข้มกรรมถ้าลูกมาจากเทวดาถ้าลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรืมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถทาแม้วา่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศึกษาให้การแนะนำจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีเว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์มารกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไปได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลูกที่สงสัยกันมากว่าทําไมจึงไม่มีลกูกในความจริงข้อคู่ตัวพววเมียและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด และสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากซสิอีกแต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกทหไมเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทําไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบตอนนิทานกันไปท่าน,นหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนา,าพุทธ เวลานี้ร่างกายเขาพระองค์ก็พังแล้วพระองค์เองก็ปล่อยพนิพานการปานิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอาทิษมาในกายไปท่านโพธิราชกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือถ้าท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายก็ท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก <c oughs> จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิคือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริอรยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงศินให้บริสุทธิ์คารวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็สินห้า สมาเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดคาดว่าจะสินแปดได้ก็ดีเพราะเรื่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชี่ว่าการเกิดเป็นนกก็ดีเป็นที่วัดาดก็ดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็มไม่ได้ความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานต่กําลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอากุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเ่ือเหลือแต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์อย่างกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สุดไปนิพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลขำันดาต่พุทธศาสานิกชนผู้รับฟังจงหลับฝิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดี